สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ 60 ครับก็มาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ Full Colour สโมสรครับเป็นคู่ชิงแดงเดือดนะครับระหว่างคุณอุ่นฮะที่จะเล่น Full Colour ลิเวอร์พูลครับเจอกับคุณโน้ตที่จะเล่น Full Colour Manchester United นะครับใครจะคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับโน้ตนะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมอุ่นจากคลับบราเธอร์ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ฝั่ง Full Colour แมนยูของคุณโน้ตครับใช้แผนชุดเดิมนักเตะชุดเดิมกับรอบรองชนะเลิศนะฮะผู้รักษาประตูกับเซนเตอร์ 2 คนเนี่ยเป็น featured player ที่เหลือเป็นไอคอนหมดเลยนะครับ DKR เป็นผู้รักษาประตูนะฮะลินเดเลิฟกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับเป็นคู่เซนเตอร์ทางซ้ายนะครับเป็นเดนิสเออร์วินทางขวาปักจีซองมิดฟิลด์ตัวกลางพอลสโคกับไบอันล็อบสันนะครับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยแลนกิสกับเบคแฮมนะครับหน้าต่ำก็เป็นแรดฟอร์ดหน้าสูงก็เป็นฟอร์ลันนะครับทางฝั่ง Full Colour ลิเวอร์พูลของคุณอุ่นนะครับก็ใช้แผนเดิมนักเตะชุดเดิมเช่นกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเวอร์จิลฟันไดกับโจโกเมสแบ็กซ้ายแอนดรูว์โรเบิร์ตสันครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับฟาบินโยนะครับมิดฟิลด์ตัวกลาง2คนสตีเวนเจอราร์ดกับเตียโก้คันทาร่านะครับมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยใช้เป็นโรเบโตฟิมิโนเหมือนเดิมนะครับคู่สนาก็ยังเป็นคู่เดิมนะครับเฟอร์นันโดตอเรสล่างแอตมาดริดครับยืนคู่กับหลุยส์ซัวเรสนะครับ มีไอคอนเพียงแค่ตอ เลสคนเดียวแล้วครับในทีมลิเวอร์พูลของคุณอุ่นนะ
O sol aqui no estádio, uma tarde perfeita para o esporte.
ฮะ เอาละครับคู่ชิงชนะ เลิศซีซั่นที่
Temos todos os ingredientes para um grande jogo.
60 ครับ เกมเริ่มครับทางฝั่งคุณโน้ตเป็นผู้เขี่ยลูกเดินก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อสีแดงครับ
Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso.
เป็นชุด โมเดลทีมเยือนของแมนยูนะครับส่วนคุณ
Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário.
อุ่นก็ มากับชุดสีขาวแรด ฟอร์ด ยิงไม่ได้ครับต้องคืนมาที่ปักจีซอง
Mas ninguém abre mão da vitória no dia de hoje.
ไบอันล็อบสันพลิก ตรงกลางมีพอลสโคครับ ฟาบินโยขวางอยู่ต้องถ่าย
Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols.
มาด้านซ้ายครับ เออร์วินได้บอลให้กิ๊กกิ๊กเปิดคืนเออร์วิน จะตวัดตามน้ำก็มีฟิมิโน่
Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol.
ครับลงมาช่วยเกมรับ
Um dos campos mais tradicionais do mundo.
เอาละฮะ เป็นบอลของลิเวอร์พูลบ้าง ทั้งคู่เนี่ยยังไม่เคยคว้าแชมป์มาก่อน เลยนะครับไม่ว่าใครชนะแมตช์นี้แล้วเป็นแชมป์เนี่ยก็เป็นแชมป์
E o jogo já começou.
ครั้งแรกนะครับ
Olha, Milton, a gente vai ter o privilégio hoje com os nossos...
มาดูจังหวะ นี้ก่อน one two ตอเลสหลุดไปแล้วดวลเดี่ยวกับ
Vem a batida!
DKR เรียบร้อยครับ1-0โอ้โหนี่เป็นการเข้าทำครั้งแรกของคุณอุ่นนะครับจากเฟอร์นันโดตอเลสครับ ในรอบรองชนะเลิศเนี่ ย
Desse jeito, não tinha como perder o gol.
คุณอุ่นก็ เอาชนะคุณรันมาได้
Ficou claro.
5-0ก็เป็นศึกแดงเดือดเช่นกันนะครับแล้วตอเลสคนนี้ร่างนี้แหละครับกดแฮต
Fernando Torres, os jogadores mais perigosos da equipe, de todo o campeonato e os caras defensivos.
ทริกได้ครับ แล้ว วันนี้ทำได้แล้ว 1 ลูกครับ ชิง one two แล้วหลุดเลยครับ
Pedem para eles merecem para gol.
DKR รู้ตัวว่าเพื่อนหลุดเนี่ย มาปิดมุมเลยครับแต่ก็ไม่มิดนะครับ ดูฮะช่องโล่งๆเลยครับตรงนั้น one two หลุด DKR โดนยิง ลอดใต้จักรแร้เลยครับเอาละครับ1-0ครับเฟอร์นันโดตอเลสอีกแล้วครับ นี่เป็น ไอคอนคนเดียวของคุณอุ่นเลยนะฮะ
Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida.
ในฝั่ง ของคุณโน้ตเนี่ยมีไอคอนเพียบเลยนะมี
Que
feature แค่3คนนะครับมาทาง
fase!
ด้านขวาอีกแล้วครับ
É hora de pisar na bola e armar a batida!
เดวิดเบคแฮมใช้แผนเดิมเปิดเข้าไปเข้าฮอต ล้ำหน้าด้วย
O jogo está parado,
ครับแต่ก็ไม่ล้ำก็ไม่เข้าครับ
cada impedimento.
โอ้โห ก้าวย่ำไปเหมือนฝ่าเท้า <laughs> ข้ามเส้นไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ คุณโน้ตก็เน้นจู่โจมจากด้านข้างนะครับเหมือนกับรอบที่เป็นผ่านมาโดยเฉพาะรอบรองที่เอาชนะคุณยุสลีมาได้ 4-2 เนี่ย ก็จู่โจมจาก
Ele mandou a bola para frente.
ด้านข้างแบบ สุดมันสุดคลาสสิกเลยครับสไตล์บอลอังกฤษนะเดวิดเบคแฮมกับแลนกิสนะครับ
Recebe Soares. Soares procurou alguém ali na frente.
โอ้โห พยายามที่จะโยกครับตอเลสไม่ผ่านลินเดเลิฟ
Fernando Torres vai ter problemas se continuar jogando de costas pro gol.
ต้องจับตาจังหวะ เกมรุกของคุณโน้ตให้ ดีนะฮะจะ
A defesa está muito bem, não está deixando ele dominar e nem girar para finalizar.
เน้นเล่นการเข้าทำจากด้าน ข้างเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ จ่ายลูกนี้ติดครับ
Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida.
เหมือนปีกไม่ขึ้นมานะเบคแฮมหายไปนะครับจังหวะเมื่อสักครู่เหลียภูไปทางด้านขวาครับอเล็กซานเดอร์อาโน จ่าย ยัดไปให้กับลุยซัวเรสพลิกหมุนตัวตวัดให้กับฟีมิโน
Arnold vai mandar a bola direto para o ataque.
จะ
Foi bem ali na defesa.
จ่ายตามน้ำให้กับตอเรสก็ไม่ผ่านเลยครับเป็นบอลของ
Beckham.
แมนยูอีกครั้งหนึ่ง
A metida de bola para frente.
แรดฟอร์ดเล่นกับฟอร์ลันทางซ้ายมีแลนกิกส์ครับ จ่ายไปให้กับกิกส์
Abriu o jogo pela esquerda.
ฟอร์ลันไปรอข้างหน้าแล้วครับรอเออร์วินเติมกิกส์เมื่อไหร่จะมาครับมาสักทีหนึ่ง มาแล้วก็จ่ายนะครับเดนิสเออร์วินเปิดด้วยซ้ายฉลับอาโนครับ
A metida de bola.
มาไม่ได้นะครับ
A defesa tira o perigo dali.
แถว 2ยังมีสโคเก็บ อยู่ครับ
Meteu a bola ali na ponta.
เบคแฮมตามมาทันฮะเบคแฮมได้เปิดอีกแล้วครับเปิด ด้วยขวาแล้ว
Cruzou de novo.
แรดฟอร์ดขึ้นไม่ถึงเลยครับฟันได้มง เคลียร์มาแถว 2 มีไบรับสันเก็บ
E ele chegou ali para tomar conta, hein?
ครับ กิกส์จะให้กับสโคครับฉลับเอาแล้วฮะเป็นจังหวะสวนของลิเวอร์พูล
Eles já recuperaram a bola de novo.
ยังดีที่กิกส์ไปทำลายจังหวะนะครับแล้วลงมาช่วยเลยครับไบอันล็อบสัน มาแก้สถานการณ์ไปได้ครับแมนยูไปรับสันเบิร์นไปแรดฟอร์ดฝากไว้ที่เบคแฮมเบิร์นคืน
Bola enfiada pelo meio da defesa.
แรดฟอร์ด ฟานได้เก็บแรดฟอร์ดอยู่หมับเลยฮะ
E se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa melhor.
20 นาทีผ่าน เป็นบอลของ ลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่ง ครับแอนดรูโรเบอร์สันจะ
A tentativa era boa, né?
ยาวๆ ไปที่ตอเลส
O passe que foi errado pelo meio.
ฝากไว้ที่ฟิมิโนแล้วไปทางด้านขวาที่ซัวเรส ตอเลสคืนซัวเรสอีกทีหนึ่งแล้วฟิมิโนเติมมาแทง
Soares. Vem o passe.
แรงไปแล้วครับออกหลังไป
Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo.
พยายาม เน้นจังหวะวันทูก็บอลคนละสไตล์กันนะครับ ต้องดูว่าแผน meta อย่าง 4-3-1-2 ของคุณอุ่นเนี่ยจะเอาชนะแผนที่เน้นจู่โจมบอลคลาสสิกอังกฤษของคุณโน้ตได้หรือเปล่านะครับ พอสโค
Meteu ali pela esquerda.
ฝากไว้ครับทางกิกส์สายมีเติมอีกแล้วครับเดนิสเออร์วิน
Tentou o passe.
นะมาดวลกับอ
E ele recebe em boa posição na ponta.
เล็กซานเดอร์อาโนจะย้อนมาที่กิกส์กิกส์ยิงไม่ได้นะครับมุมนี้เบคแฮมก็เช่นกันครับเข้าซ้ายเข้าขวาแผนนี้ก็ต้องเน้นเปิดจากด้านข้าง
Beckham. Bola enfiada entre a marcação.
แบบนี้นะครับยืนตำแหน่งแบบนี้เบคแฮมเปิด เข้าไปด้านในแรดฟอร์ดขึ้นโคโกเมสเบียดอยู่
Cruzou, bola na área.
แล้วต้องชกมาก่อนครับ
E acaba arrumando a casa de
แล้วแถว 2มีไบรับสันยิงไม่ได้ครับคิดเข้าขวายิงไม่ได้แทง
Gui
มาไบแอนลอบสันจ่ายไม่จ่ายนะครับยิงเอาแล้วครับ1-1
tentou a metida de o chute.
โอ้โห คือมันเข้าซ้ายเข้าขวา เนี่ยปีกซ้ายปีกขวาอย่างกิกส์อย่างเบคแฮมเนี่ยมันยิงปั่นจากนอกกรอบเขตโทษลำบาก
O time conseguiu, empatou e agora
นะครับเพราะฉะนั้นชิ่งวันทูแล้วแทงแบบนี้จริงๆจะจ่ายให้ฟอร์
Do jeito que ele faz, parece até fácil. Que categoria, hein?
รันก็เสี่ยงนะ
Que classe, que frieza.
เสี่ยงล้ำหน้านะฮะ
Em nenhum momento ele hesitou na frente do goleiro, como eu hesitei para falar essa frase.
สองจิตสองใจยิงเลยดีกว่า ครับ เอาแล้ว ครับ ได้ประตูตีเสมอแล้วครับฝั่งแมนยูของคุณโน้ตครับจากไบอันล็อบสันครับ อดีตผู้จัดการทีมชาติไทยนะฮะเคยมาคุมทีมชาติไทยด้วย นะครับ
Um jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances.
ถ้าเกิดใคร ยังจำได้นะ เอาละครับ 1-1 ครับ
E eles aproveitaram e Empataram.
ตอเลสจ่ายฉลับเป็นบอลของแมนยูฮะกิกส์
Passe para frente.
จ่ายเลียดๆยาวๆแรดฟอร์ด ชิงกับไบอันล็อบสันแล้วสลัดฟันได้ครับแรดฟอร์ดยิงเลยยิงติดเซฟอลิซอนครับบอลออกหรือเปล่าครับออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมของแมน
Lançamento por entre a defesa. Recebeu Rashford. Defendeu.
ยู
Ele mandou bem pro gol.
ทำ ชิ่งแล้วหลุดเลยนะฮะ
A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance.
คุณอุ่นตัดสินใจเรียกฟันได้เนี่ยเข้า
Beckham vai cobrar o escanteio e pode levar perigo.
pressing นะครับเมื่อสักครู่นี้หลุดไปเลยเป็นลูกเตะมุมของคุณโน้ตครับ เดวิดเบคแฮมไม่ใช้ครับใช้เป็นปาร์คจีซอง มีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงหรือเปล่าครับเปลี่ยนแบบนี้นั่นแหละครับ
Cobraram o escanteio curto demais.
เออร์วินอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วเปิดไปแรดฟอร์ดโขกเอาแล้วครับลูกสูตรครับ
Cruzou, meteu a testa na bola.
ลูกสูตรลูกเตะมุมเลยครับ เล่นสั้นๆแล้วให้แบ็คเนี่ยเปิดไปที่จุดนัดพบครับ
E o time conseguiu virar o placar.
แล้วเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ รับหน้าที่มา ตามนัดครับ
Acertou de cabeça, ele é muito bom no jogo aéreo.
นี่เป็นแรดฟอร์ ดร่างไอคอนซึ่งมีความสามารถในการหม่ง
Essa é cabeçada de manual de procedimento.
ดีด้วยนะครับ นี่โค้งเช็ด
Olha como ele sobe com estilo e categoria vertical.
เสียบสามเหลี่ยม เลยนะฮะ เข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับ ตัวที่ประกบเนี่ยดูตรงนี้เหมือนเป็นตอเลสหรือเปล่าครับหรือว่า จะเป็นฟาบินโญนะฮะแต่สุดท้ายก็สลัดมาได้นะครับ เอาแล้วครับ2-1นะครับ โดนก่อนแล้วยิง2ลูกรวดครับฝั่งคุณ โนต
Pois é, preciso ter sorte na vida.
เอาแล้วครับ ลิเวอร์พูลของคุณอุ่นนะครับตอน
Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né?
นี้เป็นฝ่ายตามหลังบ้างนะครับ รอบรองเนี่ย
E olha só quem apareceu ali na defesa.
เอาชนะคุณลันมาได้ถึง
Não é nada.
5-0นะครับเป็นสกอร์ที่เหลือเชื่อนะฮะ คือ คมมากนะครับโดย
Meteu o bico nela, lá pra frente.
เฉพาะตอเลสนะฮะ เหลือ5นาทีครับก่อนที่จะจบครึ่งแรก แมนยูดักได้ครับแรดฟอร์ดมาทางด้านขวาครับเดวิดเบคแฮมเปิด
Rashford procurou o lado no campo.
คอสอีกแล้วน่ากลัวทีเดียวแม่ต้องเคลียร์ออกมาครับ
Bola pro meio da área. O zagueiro chegou para afastar o perigo.
เป็นบอลของลิเวอร์พูลครับ และพอเคลียร์ออกมาต้องระวังจังหวะสวนกลับของลิเวอร์พูลด้วยนะครับฝั่งคุณโนตหลุยส์ซัวเรส
Soares.
พลิกแล้วก็ จ่ายไปทางด้านขวาครับเตียโก้ไปดวลกับเออร์วินพยายามที่จะเบียด
A metida de bola. Arnold.
พยายามทำลายจังหวะอยู่นะครับต้องถ่ายออกมาทดเวลา 1นาทีครับเป็นโอกาสสุดท้ายเบิร์นเข้าไปลูก
Fabinho. Torres.
นี้ฟีมิโนไม่ถึงแม็กควายบังมิดเลยครับแล้วเคลียร์ออกมา
Procurou alguém ali na frente.
แถว 2ผู้ตัดสินไม่เป่ามาแต่ว่าจ่ายไม่ดีครับติดสโค
E a defesa afasta o perigo.
เคลียร์ออกมาแบบนี้ก็หมดเวลาการ
Acabou a primeira parte do jogo.
แข่งขันในครึ่งแรกไปนะครับ ฝั่งคุณโน้ตเนี่ยครองบอลเยอะกว่านะครับ 59% มีโอกาสยิง 3 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้งเลยแล้วเป็นประตู 2 ครั้งนะครับฝั่งคุณอุ่นเนี่ยได้สวนกลับไปครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะฮะแล้วเป็นประตูที่นำก่อนด้วยนะครับจากเฟอร์นันโด ตอเรสนะฮะจากนั้นก็ยังทำเกมขึ้นไปไม่ได้จบเลยนะครับ มาเอาละฮะ เอาละครับเรามาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ คุณโน้ตจะรักษาฟอร์มการเล่นได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับจะดึงเกม
A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa.
ไว้ ได้เปรียบได้นานแค่ไหนฮะส่วนคุณ อุ่นเนี่ยก็จะดึงตัวเองกลับมาได้หรือเปล่านะครับเจอลาดวางลูกนี้ไม่ผ่านลินเด
São 45 minutos para mudar o panorama do jogo.
เลิฟครับไม่ถึงตอ เลสเอาแล้วจ่ายเกือบพลาดเลยครับแม่เกือบ กระดอนเข้าประตูไปนะครับ ลูกเคลียร์ของ DKR ไปติดเท้าของโซเลสครับอย่างดีที่ไม่เข้ากรอบนะฮะ ไม่งั้นจะเป็นประตูตีเสมอเลยนะครับ แมนยูออกมาทางด้าน
Jogou na frente para ver o que dá.
ซ้ายครับเดนิสเออร์วิน พอลสโค ไบอันล็อบสัน
Aí ele pensou, vou botar o cara para correr.
มิดฟิลด์กับ แนวรุกเนี่ยเป็นไอคอนหมดเลยนะฮะเอาละครับฟานไดดักได้สวยครับ
Guerra.
ออกมาที่เจอราร์ด
Fez o lançamento para frente.
จ่ายมาที่ตอเลสมองหาซัวเรสนะครับซัวเรสจะย้อนกลับมาที่ฟีมิโนเล่นสั้นๆครับเตีย
Recebe Soares.
โก้ยัดไปโอ้โหสกัดได้สวยเลยครับฝั่งไบอันล็อบสันเอาแล้วครับเป็นโอกาสของแมนยูได้ปั้นเกมใหม่แล้วครับ
Tomou a bola na hora certa. Park Ji-sung.
ไม่มีโอกาสได้สวนก็ไม่ต้องรีบแล้วครับ ค่อยๆขึ้นเกมริมเส้นครับเดวิดเบคแฮมย้อนมาปักจีซอง
Beckham. Park Ji-sung.
ไบอันล็อบสันพักไว้ที่แรดฟอร์ดทางขวา
Rashford.
มีเบคแฮมครับ
Vem o passe.
เบคแฮม speed ไปแล้วเปิดโค้งลูกนี้โฉบเกือบจะโดนบอลครับเดียโก้ฟอร์ลัน
Beckham cruza. Thiago.
แม่ลูกเข้าทำจากด้านข้างของคุณโน้ตน่ากลัวทีเดียวครับทั้งเบค แฮมแล้วก็แลนกิกส์โดยเฉพาะทางขวานะครับ
Jogou a bola lá para frente.
ตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ส่วนบ้างแล้วครับโรเบโตฟิมิโน
Guerra. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária.
ตอเล สถึงหรือเปล่าไป รับสันมาขวางอยู่ตอเลสยังขโมยกลับคืนไม่ได้แล้วแทงลูก
Bola enfiada pelo meio da defesa.
นี้หลุยส์ซัวเรสเอาชนะมาได้ 2-3 คน ปาดเข้าไปฟิมิโนยิงลูกนี้ติดเซฟเดเคอามามันเบาไปนิดนึงนะครับเนี่ยสะใจเลยเดเคอา
É coberto Firmino. Defendeu! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor.
มาโอกาส
Por isso é que não saiu gol.
สร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีครับหลุยส์ซัวเรส แล้วยิงเหมือนเน้นทางนะครับเน้นทางขวาของ DKR ครับแต่ว่ามันไม่ค่อยออกข้างเท่าไหร่ DKR ยังปัดออกไปได้ครับเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับอยู่ที่บอล จะลองใช้ลูกสูตรบ้างนะครับ
Foi um passe curto, não deu para aproveitar.
หัวมุมตรง นี้โรเบอร์
Lá vem ela por cima.
สันเปิดไปไม่มีใครมา
O treinador, o Dalai Lama, tudo tem que ficar irritado com esse lance.
ตามนัดครับแม่ โอ้โหลึกไปที่ เสา 2นะครับ
Tanta gente na área e o cara cruza errado.
แรงไปด้วยฮะ
Mas não tem o que fazer, né?
ปลอดภัยไปเลย ครับฝั่งแมนยูของ
Tá perdendo o jogo, tem que atacar.
คุณโน้ต
É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro?
ข้ามฟากมาที่ปักจี ซอง เล่นริมเส้นอีกแล้ว ครับ
O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho.
เดวิดเบค แฮมปักจีซอง มาคัสแรดฟอร์ดเบิร์นหลุดอีกแล้วครับ ริมเส้นเดวิดเบคแฮม
Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom?
มาอีกแล้วประจำ การแล้ว ครับข้างในมีฟอร์ลัน ไม่โยนครับ เบคแฮมตัดสินใจไม่โยนไหลให้กับแรดฟอร์ดนะครับ
Concordo contigo.
เหมือนพยายามที่จะสับเปลี่ยนกลยุทธ์สับเปลี่ยนวิธีการเข้าทำนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเปิดจากด้านข้างบ่อยจนเกินไปใช่ไหม <laughs> ต้องหยุดเกมบ้างแล้วครับเอาแล้วฮะ คุณอุ่นส่งทีเด็ดลงมานะครับคู่ศูนย์หน้า ไมเคิลโอเว่นนะครับนี่ก็ลงมาเป็นตัวสำรองในรอบรองชนะเลิศที่เจอคุณลันแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับเหมือน2จิต2ใจจะเอา มาเรียนเตสลงมาแทนตอเลสนะครับแต่ว่าก็เปลี่ยนไปฮะยังให้โอกาสตอเลสอยู่นะครับ เบบี้โกลงมานะครับในช่วงท้ายเกม
Temos alterações aqui e dos dois lados, hein?
สกอร์ ห่างลูกเดียวนะ ครับยังมีเวลาอีกประมาณ25นาทีครับ แมนยูของคุณโน้ตก็ส่งคริสเตียโนโรนัลโดลงมาด้วยนะครับลงมาแทนดิโก้ฟอร์ลันอ้าวจ่ายไม่ดีครับลิเวอร์พูลเสียบอลไปง่ายๆเลย
Beckham.
เดวิดเบคแฮม ไม่รีบด้วยครับไบอันล็อบสัน speed ไป ตอเลสนี่ลงมาลวงบอลเลยนะฮะ
Park Ji-sung.
ปักจีซอง หลอจังหวะหลอเบคแฮมปักจีซองโยกดีดให้กับเดวิดเบค แฮม
Agora é com Beckham.
เดวิดเบคแฮมคืนมาที่ปักจีซองได้เปิดหรือเปล่าได้เปิดหรือเปล่าได้เปิดหรือเปล่าได้เปิดบอล
Park Ji-sung.
ออกหลังครับ
É tiro de meta, meus amigos.
มีเวอร์จิลฟานไดนะครับออกไปช่วยด้วยแอนดรูว์เบรสัน ดีที่จังหวะสุดท้ายเป็นปาร์คจีซองนะครับทำบอลออกหลังไป คู่นี้ยังไม่เคยมีใครเป็นแชมป์มาก่อนนะครับ คุณโน้ตเนี่ยก็ เคยเข้าชิง1ครั้งนะครับแต่ ซีซั่นนั้นก็แพ้คุณมาร์คไปนะ
Meteu a bola para frente.
ได้เพียงแค่รองแชมป์นะครับส่วนคุณอุ่นนี่เป็นการเข้าชิงครั้งแรกเลยนะครับ
Recebeu o passe.
ตอเลสจะจ่ายคืนแล้วติดสโค
Estava bem colocado, cortou a bola.
ก็โดน โอเว่นไปขโมยมาแล้วต้องแก้ตัวให้เพื่อนครับแฮร์รี่แม็กควายไปปั๊มแล้วบอลยังเป็นของลิเวอร์พูลครับฟิมิโน่จ่ายลูกนี้ไมเคิลโอเว่นโอเว่นขโมยมาโอเว่นลินเลิฟพลาดเลยครับ
Tentou o passe. Lá vem o tiro.
ลงโทษเลย2-2ครับเบบี้โกครับลงมาเป็น super sub ครับ ทำได้จริงๆฮะ
Ninguém perdeu tempo a buscar o empate.
แม่บอลมันคุกคิกคุกคิกหน้าปากประตูตัวเองครับแมนยูเคลียร์ไม่พ้นครับ แม่โอ้โหเป็นลินเด เลิฟนะครับโดน
Aí ficou fácil, ele ficou frente a frente com o goleiro.
ไมเคิลโอเว่น ปั๊มบอลลูก นี้แล้ว
O goleiro até saiu bem, mas o cara foi melhor no mano a mano.
บอล เป็นใจไมเคิลโอเว่ นเลยครับ เอาละครับกลับมาเท่ากันที่2-2ดูครับ
O técnico tem estrela. O jogador mal entrou, já fez o gol.
เหมือนจะ สกัดได้แล้วจังหวะแรกแล้วแหม ชะงัก วิ่งถอยหลังเฉยเลยอะ
Essa é para consagrar o jogador e o treinador que o escalou.
<laughs> ลงโทษเลย ครับ
Já de primeira já faz um gol?
ไม่แน่ใจว่าฟิตหรือ เปล่านะในรอบรองลินเดเลิฟก็หัวแดงนะฮะแต่คุณโน้ตเนี่ยเหมือนจะไม่มีตัวเลือกนะครับก็เลยต้องส่งลงสนามนะครับ แมตช์นี้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็น ว่าลินเดเลิฟฟิต
Eles estão voltando para o jogo.
หรือไม่ฟิตนะเพราะว่าหน้าจอที่อัดนี่ เป็นหน้าจอของคุณ
Todo mundo sabia que ia ser um jogão bem disputado.
อุ่นนะฮะ
O empate está dando a lógica.
ดักได้ครับลิเวอร์พูลฟาบินโยงัดลูกนี้โอเว่นแก้ตัวได้หรือเปล่าครับลินเดเลิฟแม่
Fabinho tenta o lançamento.
จะพยายามเน้นที่ไมเคิลโอเว่นแหละครับคุณอุ่น
Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei.
เหลือเวลาประมาณ10 นาทีนิดๆนะครับตอนนี้ ถ้าเสมอกันในเวลา 90 นาที
Mas eles parecem sabendo a menos, estão perdendo muita chance de gol.
ก็จะต้อง มีการต่อเวลา พิเศษครับถ้ายังเสมอกันอีกก็จะต้องตัดสินแชมป์ด้วยกันดวลลูกจุดโทษแล้วครับ เป็นบอลบุกของ แมนยูเลยครับไปทางด้านขวาครับซ้ายเข้าไม่ได้ไปทาง ด้านขวาครับเบคแฮมทำชิงกับปักกีซองเบิ้ลเข้าไป
A metida de bola.
ด้านในไม่ถึงแรดฟอร์ดครับติดฟานไดเอาละฮะเป็นจังหวะสวน
Ele chega para fazer o corte.
ของลิเวอร์พูลบ้างเลย
Como perde chance esse time, Milton.
ครับ ไมเคิลโอเว่น เล่นกับตอเลส
Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar.
ย้อนมาที่ฟีมิ โนจะ ให้กับโอเว่นฉลับยังได้อยู่ที่เจอราร์ดครับตวัดงัดไปทางด้านซ้ายครับโอเว่น ใช้ speed
Guerra tentou a metida de bola.
fake shot ล็อกหนึ่งที่ลินเดเลิฟตามพัวพันอยู่ฮะเจอราร์ดอยู่นอกกรอบเขตโทษครับ
Abriu o jogo pela ponta.
ไม่มีมุมย้อนมาที่แอนดรูว์โรเบิร์ตสันครับสตีเวนเจอราร์ดมีช่องไม่ยิงฮะจะแทงคืน
Acabou com a festa do ataque.
ที่แอนดรูว์โรเบิร์ตสันครับติดลินเดเลิฟมาป้องกันได้อ้าวเกือบไป จ่ายติดพวกเดียวกันเองครับเอ้าไม่ออก ด้วยฮะ
Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né?
แม่ไม่ออก หลังด้วยนะครับ ไม่ได้เตะมุมครับลิเวอร์พูล
Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar.
เกือบไปเหมือนกัน ครับฉลับแม็กควายเมื่อสัก ครู่นี้ เหลือ2นาทีฮะตอนนี้แรดฟอร์ด
A posição é boa.
หมุน 1ที1 รอบไป
Bola enfiada entre a marca.
อ่ะล็อบสันหลุดมาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ3-2โอ้โห ยิงนาทีที่90แบบนี้เนี่ย เจ็บจี๊ดเลย
Para o torcedor do coração.
ครับ โอ้โหจะต่อเวลาพิเศษอยู่แล้ว ครับ
Essa aí até eu não jogo nada, fazia esse gol.
ดูมา คัสแรดฟอร์ดคือฟานได เนี่ยพยายามที่จะ
Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre dentro da área.
เอาชนะแรดฟอร์ดให้ได้นะ ครับกลายเป็นว่าแรดฟอร์ดเนี่ยพลิกหมุน 1 รอบดูครับแล้วฟานไดวิ่งตามหมุนตามเลยครับเสียหลักเลยฮะ
Vira pra tomar.
แล้วแบรดล็อบสันนะวิ่งมาไม่มีใครตามมาเลยนะครับแทงลูกนี้ล็อบสันนี่เป็น hole player ด้วยนะครับวิ่งสอดขึ้นมาได้ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะพอดีหมดจดเลยฮะ โอ้โหแล้ว กำลังจะเข้าสู่90นาทีเข้าสู่90นาทีแล้วตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วครับต้องเปลี่ยนมอริอันเตสลงมานะฮะฝั่งลิเวอร์พูลของคุณอุ่นแล้วครับ มีอะไรต้องใส่ลงมาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหแล้วฝั่งแมนยูของคุณโน้ตก็ส่งไบยี่ลงมานะครับ ไมเคิลโอเว่นครับ ต้องเน้นหน่อยฮะมอริอันเตสไมเคิลโอเว่นโดนลีเดเลิฟโอ้โหมาเก่งเอาช่วงท้ายเกมครับลีเดเลิฟบอมมาก็ติดโจโกเมสลิเวอร์พูลได้โหมอีกระลอกหนึ่งฮะน่าจะเป็นระลอกสุดท้ายครับโอกาสได้หรือเปล่ามอริเตสพลิกจ่ายลูกนี้โอเว่นไม่ถึงครับติดลินเดเลิฟอีกทีหนึ่ง มาเก่งกันช่วงท้ายเกมครับลินเดเลิฟใบยี่บอมลูกนี้หมดเวลาการแข่งขันครับคู่ชิงชนะเลิศซีซั่นที่60คู่แดงเดือดระหว่าง Full Color แมนยูของคุณโน้ตนะครับเอาชนะ Full Color ลิเวอร์พูลของคุณอุ่นไปได้3-2นะครับเปอร์เซ็นต์ของบอลเยอะกว่าโอกาสยิงเยอะกว่านะครับสุดท้ายก็เอาชนะไปได้แบบเจ็บจี๊ดในช่วงท้ายเกมนะครับสุดท้ายนี้นะฮะคุณโน้ตคว้าแชมป์แรกได้สำเร็จนะครับส่วนคุณอุ่นมาถึงขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ